Crypto Top Trend สวัสดีครับวันนี้เราก็จะมาอัปเดตข่าวสารต่างๆเกี่ยวกับโลกคริปโตกันอีกแล้วนะครับเป็นยังไงกันบ้างครับตลาดที่ผ่านมาบางตัวนี้คือแบบบวกไปเยอะมากเลยนะครับโดยเฉพาะเจ้าตัว BNB เนาะขึ้นมาเกินหลัก 10% นะครับแล้วก็จะมีในส่วนของตัว S นะแล้วก็ XCN นะครับแล้วก็เจ้าตัว Pancake เนี่ยก็บวกขึ้นมาที่ 40% เหมือนกันถือเลยครับว่าเหรียญที่นะครับกำลังพุ่งอยู่ตอนนี้ถือว่าเป็นเหรียญน้ำดีเลยนะไม่ว่าจะเป็นเจ้า BNB เนาะเจ้าเค้กนะครับเจ้าเค้กเนี่ยจะมีในส่วนของตัวข่าวดีมาจากในส่วนของตัว AI นะครับว่าตอนนี้นะการอัปเกรดหรือว่าความมุ่งหมายจุดมุ่งเน้นไปในส่วนของตัว AI ในส่วนของตัว BNB Chain เนาะตอนนี้มี 5 ตัวหลักที่เขาเนี่ยกำลังจับตามอง ก็จะมีในส่วนของตัว CGPT ถูกไหมครับจะมีในส่วนของตัวเค้กด้วยพวกนี้ด้วยนะที่เขาบอกว่า BNB Chain ข้างหน้าเนี่ยจะมีส่วน AI เข้ามาผนวกนะแล้วนะมันจะทำให้นะครับเจ้าตัว AI หรือว่าเหรียญที่ทำเกี่ยวกับ AI อยู่บนนะ BNB Chain ไม่ว่าจะเป็นเจ้าตัว CGPT หรือว่าแม้กระทั่ง Pancake เนี่ยที่มันใช้ตัว AI เข้ามาจับในการทำธุรกรรมให้มันง่ายขึ้น หรือโอนย้ายถ่ายเทสภาพคล่องอะไรพวกนี้ มันก็ได้รับอานิสงส์ตรงนี้ไปด้วยนะครับก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะแล้ววันนี้ครับเดี๋ยวผมจะพาไปอัปเดตลูน่าต่อจากคลิปก่อนๆหน้านี้สักนิดหน่อยก่อนที่จะไปข่าวอื่นนะครับ แต่ก่อนที่จะไปถึงตรงนั้นนะครับผมขอพาแวะไปที่หุ้นที่ทำเกี่ยวกับคริปโตกันบ้างตอนนี้ก็ถือว่าบวกขึ้นมาแล้วนะหลังจากนี้อีกประมาณสักวัน 2 วันเราจะได้เห็นตลาดคริปโตบวกขึ้นมาแบบเป็น double หรือเปล่านะครับเจ้าตัว BTCO ก็ 1.87% นะ IBIT ก็ 1.94% นะครับ ARKB นะครับก็ 1.81% ก็ถือว่าบวกขึ้นมาทุกตัวเนาะหลังจากนี้เรามาดูกันครับว่าเขาเนี่ยจะสามารถที่จะบวกขึ้นไปอีกประมาณสัก 2 วันหรือวันหนึ่งเนี่ยได้ไหมนะตามตัวหุ้นที่ทำเกี่ยวกับ Bitcoin หรือคริปโตเนาะ ทีนี้ผมขอพาไปที่ Luna Classic เลยนะครับวันนี้ขอมาอัปเดตหนึ่งเรื่องนะเพราะว่าตอนนี้นะครับก็ได้มีการเสนอการเผาสำหรับเจ้าตัว Ustc นะครับให้มันเป็นขั้นตอนสุดท้ายเลยที่มันอยู่ประมาณสัก 1.1.86B นะครับก็คืออันนี้เป็น billion นะที่นะครับอยู่ในกระเป๋า ที่มันสมควรจะเผาที่มันอยู่ในส่วนตัวคดีนะครับที่มันยังไม่จบเนาะอันนี้ถ้าเกิดว่าข้อตกลงนี้ผ่านนะเขาก็จะมีการประสานงานกับตัว CX พวกนี้นะครับตัวเด็กอื่นๆในการอัปเกรดเครือข่ายอีกประมาณสัก 3 สัปดาห์เนาะเพื่อที่จะทำการเผาตรงนี้ออกไปนะครับอันนี้ก็เขาเตรียมพร้อมนะสำหรับการปั๊มครั้งใหญ่เนื่องจากว่าถ้าเกิดว่านะครับในส่วนตัวอัตราดอกเบี้ยที่ฝากครับเจ้าตัว Ustc มันขึ้นแบบนั้นจริงโอเคคนมันต้องการที่จะ stake มากถูกไหมครับเพราะว่าตอนนี้ถ้าเกิดว่าเราไปอัปเดตดูแล้วเนี่ยคือดอกเบี้ยมันลดลงมาแล้วนะเนื่องจากว่าคนเนี่ย stake เยอะถูกไหมครับต่อมาครับก็จะเป็นในส่วนของตัวเหรียญมีมเนาะที่ในส่วนของเทรามิกเนี่ยจะเอามาเป็นหนูลองยาสำหรับเจ้าตัว Luna Classic กับเจ้าตัว Ustc เนาะที่จะมีการ cross chain ต่างๆเองแล้วก็มีเจ้าตัว Terraport ที่มีการ cross chain ถูกไหมครับทีนี้ครับข้อเสนอนี้นะที่จะมีการเผา 1.86 billion เนี่ยเจ้าตัว Ustc เนี่ยมันนะครับก็คือข้อเสนอ 12156 นะตัวนี้นะครับมันก็จะมีการสิ้นสุดนะครับ 14 วัน หลังจากนี้นะครับถามว่าตัวข้อเสนอนี้ดีไหมผมเองก็ไม่สามารถที่จะตอบได้นะเพราะว่านะครับตัว Ustc ที่มันอยู่ตอนนี้เพราะว่ามันอยู่ในส่วนตัวคดีที่มันคาราคาซังนั่นนี่นู่นเนาะแต่ว่าเราจะทำในสิ่งที่เราสามารถทำได้นะยกตัวอย่างเช่นนะถ้าใครแบบรู้สึกว่าเฮ้ยมันแบบมันนานเกินไปแล้วนะไม่ปั๊มสักทีนะอยากที่จะเผาให้มันจบๆไปอะไรอย่างนี้ก็นะครับด้วยตัวผมเองตอนนี้ก็โหวตนะครับอยากที่จะให้มันเป็นการเผาเนาะตอนนี้นะครับก็มีการโหวต yes ไปนะครับสำหรับเผาเนี่ย 100% ที่นะครับ 12,953 ล้านประมาณนี้นะที่โหวตแต่ก็ no นะคือยังไม่มีเลยอันนี้เป็นเพียงแค่การเริ่มต้นเนาะหลังจากนี้ถ้าเกิดว่าจะมีใครมาโหวตคัดค้านหรือคนที่ใหญ่ที่สุดอย่างเช่น Allnode หรือว่ากระเป๋าใหญ่ๆเนี่ย top 3เนี่ยเขาจะมาโหวต no หรือว่าโหวตใช่ด้วยเนี่ยอันนี้ก็จะเป็นตัวเปลี่ยนเกมเนาะแค่ Allnode เนี่ยก็จะเป็นคนที่กำหนดกฎเกณฑ์ได้อยู่แล้วใช่ไหมแต่ตอนนี้เราเนี่ยคือว่าตัดสินใจว่าโหวต yes ไปแล้วกันนะเพราะว่าก่อนหน้านี้เราก็ไม่ได้เผาถูกไหมและแต่มุมมองนะโดยส่วนปกติแล้วผมคิดว่าถ้าเกิดว่าเอาตามที่ศาลสั่งศาลเขาให้สั่งให้เผาตั้งนานแล้วถูกไหมครับแต่ยังไม่เผาก็โอเคตอนนี้ก็โหวตให้มันเผาไปนะครับแต่ถ้าเกิดว่าผ่านก็เผาไม่ผ่านก็ไม่เป็นไรครับเราก็ไปทำเรื่องอื่นอันนี้ก็ ไม่มีผิดไม่มีถูกเนาะสำหรับใครที่ไม่อยากให้เผาก็สามารถที่จะโหวต no นะครับเก็บไว้ได้นะ แล้วก็ในส่วนของเจ้าตัวนะครับ IP เนาะซึ่งตัวนี้คนไทยก็ถือเยอะเหมือนกันซึ่งก่อนหน้านี้ก็มีข่าวเกิมๆมาจาก Bybit เนาะแต่รู้สึกเหมือนว่าล่าสุดเนี่ยจะไม่มีอะไรที่จะเป็นเกิมๆแบบนั้นแล้วนะครับเพราะว่า CEO ของ Bybit นะครับเบนเซียลเนาะเขาก็ปฏิเสธการเข้าร่วมเครือข่ายของตัว PI เนาะอันนี้ก็ต้องบอกเลยครับว่าเขาบอกว่าไอเดียเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ไร้สาระเนาะก็แน่นอนครับผมไม่ขอเจาะลึกลงไปแล้วกันก่อนหน้านี้มันมีข่าวแบบเก่าๆมาอาจจะมีการร่วมมือกันอะไรแบบนี้แต่ตอนนี้ CEO เขาบอกว่ามันไร้สาระที่จะไปร่วมมือกับตัว PI อะไรแบบนี้นะแต่นั่นแหละครับมุมมองของโลกคริปโตนะครับมันมีการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเนาะบางทีมีข่าวดีมาก็ปั๊มมีข่าวไม่ดีมันก็ลงแต่มันก็ให้เราสามารถสังเกตได้ว่าตอนนี้ก็อาจจะไม่เอาอนาคตก็อาจจะเอาก็ได้นะอันนี้ก็คือนำมาฝากกันเนาะแต่เจ้าตัวนะ PI ก็ถือว่าเป็นโปรเจกต์ที่ดีนะถึงแม้ว่าการปั๊มจะไม่ค่อยมีสักเท่าไหร่แต่ว่าอนาคตใครจะรู้ถูกไหมครับอาจจะมีการปั๊มแรงหรือว่าเป็นม้ามืดก็ได้นะ แล้วก็ก่อนหน้านี้นะครับที่ธนาคารสามารถที่จะให้บริการนะครับในสูงตัวสินทรัพย์ดิจิตอลแก่ลูกค้าได้เนาะ โจเรมพาเวลเขาก็ไม่ได้ขัดข้องอะไรแล้วก็ไม่ได้มีการยกเลิกนะครับข้อห้ามตรงนั้นออกไปแล้วนะครับล่าสุดเลยนะครับ คุณลุงเจอโรมพาเวลเขาบอกว่านะครับธนาคารเนี่ยกำลังให้บริการลูกค้าสกุลเงินดิจิตอลเนาะและเขาก็ไม่ได้ต้องการที่จะไปขัดขวางนะการให้บริการของลูกค้าที่มันถูกกฎหมายอะไรแบบนี้อ่ะโอเคถ้าเกิดว่าคุณลุงพูดออกมาแบบนี้แสดงว่าคุณลุงเขาก็แบบเฮ้ยคุณบริการมาถูกกฎหมายแล้วคุณบริการไปเลยนะก็คือไม่ได้ไปขัดไม่ได้อะไรก็ถือว่าเป็นแนวโน้มในทางที่บวกนะอันนี้ก็น่าที่จะทำให้นะอนาคตเราเนี่ยสดใสได้เนาะเพราะว่า การที่คุณลุงพูดแบบนี้นะครับมันมีน้ำหนักมากกว่านะประธานาธิบดีพูดอีกแล้วก็นะคนมักจะฟังคุณลุงมากกว่าประธานาธิบดีพูดถูกไหมเพราะว่าการพูดของเขานะครับมันคือเงินทองคือจะขึ้นจะลงเนี่ยอยู่กับลุงเลยนะเพราะว่าคุณลุงบอกอัตราดอกเบี้ยขึ้นอัตราดอกเบี้ยลงอันนี้ผิดอันนี้ถูกอันนั้นนะครับคือเงินสามารถขึ้นลงได้ตลอดเวลาจากคำพูดของลุงเลยนะแล้วก็นะครับ Franklin Capital นะครับก็ได้เปิดตัวกองทุนตลาดนะครับเงินโทเค็นเจ้าตัว FOBXX นะครับอย่างเป็นทางการแล้วบน Solana คือต้องบอกครับว่าตอนนี้ Solana คือเนื้อหอมจริงๆนะเนื้อหอมกว่า Ethereum ด้วยไม่ว่าจะเป็นโครงการอะไรต่างๆก็มักจะไปเปิดตัวบน Solana เนื่องจากว่าเขาเร็วแล้วก็ถูกด้วยถูกไหมครับแล้วแม้แต่กระทั่งโดนัลด์ทรัมป์ถูกไหมครับแม้แต่กระทั่งคนดังโลกของคริปโตที่ไปเปิดตัวโทเค็นของตัวเองหรือเหรียญของตัวเองหรือว่าระบบ DeFi ของตัวเองเนี่ยบน Solana เนาะคือคนมันเข้าถึงได้ง่ายมากกว่าถูกไหมครับเพราะว่าบางคนเขาสามารถซื้อได้ครั้งละ1ดอล2ดอล5ดอล10ดอลเงี้ยแต่ว่าถ้าเป็น Ethereum เนี่ยการซื้อในปริมาณแบบนั้นเนี่ยมันทำไม่ได้ถูกไหมครับเพราะว่าเจอค่าธรรมเนียมเข้าไปเนี่ยก็เป็น300 400แล้วถูกไหมอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับช่วง peak ของค่าแก๊สอะไรพวกนี้ด้วยนะครับแล้วก็นะครับสมาชิกวุฒิสภาของเท็กซัสนะครับคุณชาวชเวตเนอร์นะก็ยื่นร่างกฎหมายสำหรับตัว Bitcoin Strategic Reserve ไปแล้วนะอันนี้ก็ประมาณสัก2สัปดาห์ก่อนนะอันนี้ก็มีการยื่นเข้ามาเรื่อยๆถูกไหมครับคือปกติแล้วเนี่ยเราจะได้เห็นนะครับเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นมาแต่ว่ามันยังไม่ได้ถึงเวลาสักทีที่ Bitcoin Reserve มันจะเกิดขึ้นคือหลายๆคนก็รอให้มันเกิดถูกไหมครับตัวผมเองก็รอเหมือนกันแต่ว่าเราจะได้เห็นแนวโน้มแล้วครับว่าอนาคตมันจะเป็นยังไงบางทีนะครับการที่ตลาดมันลงมาจังหวะนี้อาจจะเป็นจังหวะที่เขาอยากที่จะให้นะครับรัฐต่างๆหรือว่าคนเนี่ยได้เก็บก่อนหรือเปล่าก่อนที่จะปั๊มอันนี้เราก็ไม่รู้แต่ว่าแนวโน้มในอนาคตเนี่ยเราเห็นแล้วครับว่ามันจะไปในเวนี้เนาะการจะถือยาวสัก5ปี10ปีน่าจะเป็นโอกาสที่หรือว่าเป็นความคิดที่ดีกว่าอะไรแบบนั้นก็ได้นะ แล้วก็ก่อนหน้านี้เราจะได้เจอเจ้าตัว Grayscale นะครับที่ออกแบบในส่วนของตัวผลิตภัณฑ์การ staking เนาะสำหรับเจ้าถือ Ethereum นะครับที่เป็น ETF หรือว่า Ethereum เนี่ยสามารถที่จะเอาไป staking รอระหว่างที่เหรียญมันยังไม่ขึ้นได้ถูกไหมครับตอนนี้ 21Shares นะครับก็ได้เสนอการที่จะเดิมพันหรือ staking ใน Ethereum สำหรับเจ้าตัว Ethereum ETF ขึ้นมาเหมือนกันโอเคนะครับแนวโน้มมาดีแบบนี้นะครับคนเนี่ยอาจที่จะแห่กันไปนะครับซื้อ Ethereum ก็ได้เพราะว่ายังไงนะครับซื้อ ETF ก็มีคนจัดการให้อยู่แล้วถูกไหมครับแต่ก็ยังสามารถที่จะเอามา stake ได้ดอกเบี้ยอีกนะครับหรือว่าสามารถที่จะเอาไปทำกำไรได้เมื่ออนาคตมันขึ้นอีกอันนี้ก็คือถือว่าเป็นสิ่งที่ดีถูกไหมครับแต่เราอาจจะยังไม่ได้เห็น Ethereum มาพุ่งแรงๆเนาะแต่แน่นอนละครับมันมีจังหวะที่มันจะต้องพุ่งแน่แต่ว่าเราไม่รู้ว่าเมื่อไหร่นะครับอันนี้ก็ขึ้นอยู่แล้วแต่มุมมองนะเพราะว่าเราก็ไม่สามารถที่จะบอกได้ว่าตลาดกระทิงจะเกิดในวันนี้ผ่านมาแล้วหรือจะเกิดในอีก1เดือน3เดือนข้างหน้าเรารู้แค่ว่าแนวโน้มมันไปฝั่งเนี้ยนะครับเราก็มองเป็นแนวโน้มฝั่งนี้ไปแดงก็ซื้อเขียวก็ขายกำไรมากน้อยตามลดหลั่นตามกันไปแล้วแต่ความพึงพอใจของแต่ละคนเนาะอย่างบางคนก็ตั้งไว้ที่ 5% ถูกไหมครับลงไป 500,000 เนี่ยคือ 5% ก็อยู่ได้แล้วถูกไหมประมาณนั้นนะครับ แล้วก็ยังมีในส่วนของตัว New Mexico อีกเนาะที่จะซื้อนะครับเจ้าตัว Bitcoin เนี่ยประมาณสัก 2,000 ล้านเหรียญสหรัฐนะถ้าเกิดว่าตัว ร่างกฎหมายที่เขาต้องการตัว Bitcoin Reserve เนี่ยตัวทุนสำรอง Bitcoin เนี่ยผ่านนะเขาก็จะจัดไปก่อนนะประมาณสัก 2,000 ล้านเหรียญนะถ้าเกิดว่ามันมีกำไรเนี่ยอาจจะจัดเพิ่มมากขึ้นกว่านั้นก็ได้ใช่ไหมโอ้โห 2,000 ล้านเหรียญก็ไม่ใช่น้อยๆนะครับอันนี้แค่รัฐเดียวนะแล้วไปดูที่ความกาวนะครับของคุณเคจิวูดจาก ARK Invest นะตอนนี้เขาบอกว่านะครับโอกาสที่ Bitcoin จะพุ่งสูงไปแตะ 1.5 ล้านดอลลาร์นั้นนะมันมีสูงมากขึ้นเนาะเนื่องจากว่าเจ้าตัว Bitcoin เนี่ยจะถูกนำไปใช้ในส่วนตัวสถาบันหลังโอเคนะครับก็คือประธานเฟดเขาก็ open แล้วสูงมาถ้าเกิดว่าหลังจากนี้สถาบันเนี่ยเข้ามาเก็บนะไม่ว่าจะเป็นเจ้าตัวธนาคารหรือว่าสถาบันต่างๆไม่ว่าจะเป็นประกันหรือว่ากองทุนเดียวนั้นหรือว่าในส่วนของตัวสถาบันการเงินหรือแม้กระทั่ง ETF พวกนี้นะครับเข้ามาเก็บเนี่ยมันก็จะยิ่งเป็นตัวกระตุ้นทำให้มันถึงได้ถูกไหมแต่ว่าอนาคตเนี่ยคือต้องนานแค่ไหนล่ะเราไม่รู้ถูกไหมครับ แล้วก็มาที่ Flow Spot Bitcoin ETF นะครับโอ้โหวันที่ 12 ก็ถือว่าแดงมากๆเลย BlackRock ขายออกไปนะครับ22 ล้านเนาะแล้วก็นะ Fidelity เนาะ102 ล้านคือขายออกไปแบบเยอะมากเลยนะทุกเจ้านี่ขายออกไปหมดเลยนะโดยรวมแล้วมีเงินไหลออกไปที่251ล้านดอลลาร์ก็ถือว่าไม่ดีเลยนะครับตั้งแต่วันที่ 10 มาเนี่ยไหลออกไปอย่างเดียวเลย แล้วสำหรับ Ethereum ETF นะครับในวันที่ 12 เนาะก็มีเม็ดเงินไหลออกไปที่ 40.9 ล้านนะครับไม่มีใครซื้อมาเลยนะก็ถือว่าเสียดายนะที่ออกมาแบบนี้นะครับเพราะเราหวังว่านะจะมีเม็ดเงินไหลเข้ามาสัก100 ล้านอัพนะแต่ก็ไม่เป็นแบบนั้นนะครับอ่ะโอเคไม่เป็นไรครับเริ่มกันใหม่เนาะเดี๋ยวโอกาสหน้าน่าจะมีข่าวดีๆได้นะครับโอเคนะครับสำหรับวันนี้คงต้องขอตัวลาไปก่อนฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมบ๊ายบายสวัสดีครับ